สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าซากโกงจำนำข้าว เสียหายจนเม็ดสุดท้าย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ การตัดสินใจที่ถูกต้องของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้อย่างหนึ่ง คือการไม่ทำโครงการรับจำนำข้าวแบบที่เคยทำสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจนบัดนี้เนี่ย รัฐบาลยังจะต้องตั้งงบประมาณใช้คืนหนี้ให้กับธกส จากการที่ให้ธกสเนี่ยออกเงินดำเนินโครงการรับจำนำข้าวไปก่อน ปัจจุบันเนี่ยยังเหลือหนี้สินอีก สองแสน กว่าล้านบาทนะครับ ประการที่หนึ่งครับล่าสุดองค์การคลังสินค้าได้เตรียมเปิดประมูลข้าวล็อตสุดท้ายที่ผู้ชนะประมูลเนี่ยไม่มาชำระเงินบอกเลิกสัญญายื่นดำเนินคดีและนำมาประมูลใหม่ โดยเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าไปดูสภาพข้าวจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ยื่นซองคุณสมบัติวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเปิดซองวันที่ แปด กุมภาพันธ์และส่งมอบข้าวให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ นายเกรียงศักดิ์ประทีปวิสรุตซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าบอกว่า ถ้าหากว่าสำเร็จเนี่ยนะครับจะเป็นการปิดจ็อบระบายข้าวที่รับจำนำเอาไว้ทั้งหมด น่าสังเกตนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการประมูลข้าวเหล่านี้ไปแล้วสามครั้งด้วยกัน แต่มีปัญหาการชำระเงินตลอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกครั้งจะมีปัญหาการชำระเงินก่อนรับมอบสินค้าจนต้องบอกเลิกสัญญาพร้อมกับดำเนินคดีแล้วก็มีการเปิดประมูลใหม่ กรณีนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นชัดเจน ถึงปัญหาและก็ภาระในการบริหารจัดการจากโครงการรับจำนำข้าวในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งสร้างภาระและบางส่วนก็เกิดการทุจริตในการระบายข้าวแบบ จี ทู จี เก ทำให้โครงการเนี่ยขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็น เกิดความเสียหายร้ายแรงเกิดภาวะทางการคลังที่รัฐบาลชุดต่อๆมาต้องใช้เงินแผ่นดิน ไปจ่ายชดเชยภาระหนี้สินจากโครงการรับจำนำข้าวจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย เคยชี้แจงในสภานะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวได้สร้างภาระหนี้สินเอาไว้ให้กับประเทศชาติเป็นจำนวนถึง เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เมื่อหมดสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ยังเหลือหนี้รับจำนำข้าวอยู่อีก สองแสน กว่าล้านบาทด้วยกัน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องใช้หนี้ไปแล้วเป็นจำนวน หกแสนหกหมื่น ล้านบาทใช้ทั้งการระบายข้าวใช้หนี้และการตั้งงบประมาณใช้หนี้ รัฐบาลปัจจุบันก็ต้องตั้งงบประมาณทยอยชำระหนี้ต่อไปจนกว่าจะหมด และถ้ายังไม่สามารถระบายข้าวหมดสักทีหนึ่งก็จะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายค่าเช่าโกดังค่าเก็บรักษาข้าวแล้วก็อีกสารพัดค่าด้วยกันนี่เป็นประการที่สองนะครับ ประการที่สามครับ ทักษิณชินวัตรกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกแจ้งข้อหาทุจริตข้าว จี ทู จี เกล็อตสองแต่สุดท้ายเนี่ยปปช.ยกคำร้อง แต่นักการเมืองและพ่อค้าข้าวกลุ่มที่โดนศาลพิพากษาจำคุกไปแล้วในล็อตแรกเนี่ยโดนคดีการนาวเลยนะครับ ประการที่สี่ครับ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร นักการเมืองบางกลุ่มพยายามที่จะบิดเบือน ผสมโรงมั่วนิ่มฟอกขาวให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังจากศาลปกครองกลางพิพากษาเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังให้ยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จำนวนกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วก็อ้างในทำนองว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีความผิดไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบไม่ต้องรับโทษจำคุกห้าปี บางคนเนี่ยมั่วไปไกลถึงขนาดฟอกขาวบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยไม่มีการทุจริตนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการปั้นเรื่องแล้วก็เป็นการใส่ร้ายซึ่งกันและกัน ในความเป็นจริงที่ศาลปกครองกลางพิพากษาไปนั้นคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับเป็นเรื่องค่าสินไหมทดแทน ส่วนความผิดทางอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาลงโทษจำคุกยิ่งลักษณ์ห้าปีไปก่อนหน้านี้คดีนี้เนี่ยถึงที่สุดไปแล้วนะครับ การที่ศาลปกครองกลางสั่งให้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังและคำสั่งอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยศาลปกครองกลางไม่ได้เพิกถอนคำพิพากษาศาลฎีกา และไม่มีอำนาจจะไปเพิกถอนด้วยซึ่งศาลปกครองไม่มีอำนาจชี้ขาดว่าใครโกงหรือใครไม่โกง หลังจากนี้เนี่ยยังต้องคอยดูนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดจะพิพากษายืนตามศาลปกครองกลางหรือไม่ หรือว่าจะแก้คำพิพากษาของศาลปกครองกลางต้องคอยดูนะครับนี่เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ ทำไมศาลฎีกาถึงพิพากษาลงโทษจำคุกยิ่งลักษณ์เป็นเวลาห้าปี คืออย่างนี้ครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย มีคำพิพากษาเป็นคดีหมายเลขดำที่ออ่างวม้า ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรณีละเลยไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวลงโทษจำคุกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นเวลานานห้าปีคดีนี้คดีถึงที่สุดแล้วนะครับ ศาลฎีกาเนี่ยชี้ว่าการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกทั้งห้าฤดูการผลิต แม้ว่าจะพบความเสียหายหลายประการเช่นการสวมสิทธิ์การรับจำนำ เช่นการนำข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ์ เช่นข้าวสูญหายเช่นการออกใบประทวนให้ชาวนาอันเป็นเท็จการใช้เอกสารปลอมการโกงความชื้นและน้ำหนักเพื่อกดราคารับซื้อจากชาวนา ข้าวสูญหายจากโกดัง ข้าวเสื่อมสภาพข้าวเน่าและข้าวไม่ตรงตามมาตรฐานของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีรายงานจากการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าคดีด้วยกัน แต่เป็นความเสียหายที่เกิดจากฝ่ายปฏิบัติจำเลยในฐานะประธานกขช ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อป้องกันความเสียหายเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มโครงการแล้ว อีกทั้งเมื่อพบความเสียหายดังกล่าว ในขณะดำเนินโครงการก็ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันความเสียหายแล้วเช่นเดียวกัน กรณีความเสียหายในส่วนนี้ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ แต่ในกรณีการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐในสัญญาสี่ฉบับเนี่ยพบว่ามีการแก้ไขสัญญาในยุคที่นายภูมิสารผล เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีนายบุญทรงเตริยาภิรมย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานคณะอนุกรรมการระบายข้าวและยังทำในรูปแบบซื้อขายหน้าคลังสินค้าไม่ใช่การซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐ และยังใช้เงินสกุลบาทในการซื้อขายซึ่งเป็นพิรุธประกอบกับไม่พบว่ามีการส่งข้าวไปยังประเทศจีน แต่ในสัญญาเนี่ยกลับระบุว่ามีการซื้อขายข้าวเป็นปริมาณนับล้านตันทั้งๆที่มีการนำข้าวออกไม่เท่ากับสัญญาที่ระบุเอาไว้ และเป็นการขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่รับจำนำทำให้เอกชนได้รับประโยชน์จากส่วนต่างในราคาตันละ สามพัน กว่าบาทโดยยังปรากฏข้อเท็จจริงว่าบริษัทเอกชนในกลุ่มของนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือว่าเสี่ยเปียง มีความสนิทสนมกับนายทักษิณซึ่งเป็นพี่ชายของจำเลยก็ได้รับประโยชน์จากพฤติการที่สมอ้างว่าเป็นสัญญาระบายข้าวเป็นแบบรัฐต่อรัฐ สำหรับความเสียหายอันเกิดจากการทุจริตในขั้นตอนการระบายข้าวด้วยการแอบอ้างทำสัญญาขายแบบรัฐต่อรัฐข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังเป็นที่ยุติได้นะครับว่าจำเลยรับรู้จากการแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง การตั้งกระทู้ถามสดกระทู้ทั่วไปการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายข้าราชการการเมืองและก็ข่าวสารจากสื่อมวลชน ยิ่งกว่านี้เนี่ยก่อนเริ่มโครงการรับจำนำข้าว ทั้งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานปปช.ก็มีหนังสือแจ้งเตือนและให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการนำเอานโยบายรับจำนำข้าวไปดำเนินการปฏิบัตินั้น จะมีผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดิน และการทุจริตในขั้นตอนต่างๆให้จำเลยเนี่ยทราบเป็นระยะระยะแต่จำเลยกลับไม่ได้ติดตามกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด ในส่วนของการระบายข้าวที่แอบอ้างว่าเป็นการขายแบบรัฐต่อรัฐก็เช่นเดียวกัน จำเลยมีเวลาเพียงพอที่จะระงับยับยั้งการส่งมอบข้าวตามสัญญาที่ยังไม่ได้ส่งมอบเอาไว้ก่อน ก็ย่อมกระทำได้ตามอำนาจหน้าที่ แต่จำเลยในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลและเป็นประธานกขช.ซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการควบคุมตรวจสอบกำกับดูแลการปฏิบัติตามนโยบายวางมาตรการโครงการที่อนุมัติไปแล้ว ทั้งมีอำนาจสั่งการข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมในการกำกับดูแลการระงับยับยั้งหรือการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการทุจริตในขั้นตอนของการระบายข้าว แต่จำเลยเนี่ยกลับมีพฤติการในการละเว้นการปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายส่อแสดงเจตนาออกโดยแจ้งชัดอันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่นายบุญทรงกับพวกแสวงหาประโยชน์จากโครงการรับจำนำข้าว โดยแอบอ้างนำบริษัท จี เอส เอส จี และบริษัทไหหนาน เข้ามาทำสัญญาซื้อข้าวในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดตามประกาศของกรมการค้าภายใน แล้วก็มีการหาประโยชน์ที่ทับซ้อนโดยทุจริตได้ข้าวส่วนต่างจากราคาข้าวตามสัญญาซื้อขายสี่ฉบับอันเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังของประเทศและเกิดผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดินโดยตรง ถือได้ว่าเป็นการกระทำทุจริตต่อหน้าที่ในความหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในมาตราสี่ ซึ่งบัญญัติให้ความหมายคำว่าทุจริตต่อหน้าที่คือการปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งนี้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ดังนั้นการกระทำของจำเลย จึงเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งโดยทุจริต เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่กระทรวงการคลังประเทศชาติหรือผู้หนึ่งผู้ใดอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับคุณสันติสุขบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมอยากจะกล่าวโดยสรุป ว่าโครงการรับจำนำข้าวยุคยิ่งลักษณ์เนี่ย เป็นโครงการที่โคตรโกงเลยนะครับ บัดนี้ถ้าหากสามารถระบายข้าวเม็ดสุดท้ายออกไปได้เนี่ยก็จะเป็นการปิดฉากโครงการอภิมหาทุจริตไปสักทีหนึ่ง และจะได้หมดสิ้นภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลข้าวต่อไปคงเหลือเนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยหนี้สินจากโครงการรับจำนำข้าวที่จะต้องตามใช้หนี้คืนให้กับธกส.ต่อไปรวมแล้ว สองแสน กว่าล้านบาทก็ทยอยใช้ไปปีละ สองหมื่น สามหมื่น ทุกๆปีนะครับ เป็นโครงการที่คิดใหญ่ โกงคำโตแล้วส่งหลายคนเข้าไปอยู่ในคุก บางคนสงสัยว่าถ้าหากปล่อยให้ทำโครงการรับจำนำข้าวทักษิณคิดเพื่อไทยทำไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไงแน่นอนแล้วครับ ยอด การขาดทุนเนี่ยจะบานปลายออกไปเรื่อยๆเพราะเอาเงินไปซื้อข้าวมาในราคาที่แพงกว่าท้องตลาดทุกๆปีทุกๆปี แล้วก็ขายข้าวในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดทุกๆปีทุกๆปี นับวันก็จะยิ่งตูดขาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับภาระหนี้สินที่ติดค้างกับธกสก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆส่วนราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยถ้าหากไม่มีข้าวจากไทยส่งออกไปก็มีข้าวจากประเทศอื่นๆซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่กว่าประเทศไทยเขาพร้อมครับ ที่จะเพิ่มปริมาณการส่งออกไปทดแทนตลาดของประเทศไทยเรา และตลาดคาร์โบไฮเดรตในโลกก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปบริโภคอย่างอื่นทดแทนข้าวอย่างรวดเร็วและง่ายดายนะครับ ผลต่อประเทศไทยจึงมีแต่เจ๊งกับเจ๊งอย่างไม่ต้องสงสัยเลยยิ่งปล่อยให้มีการทุจริตโกงกินตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำยิ่งเพิ่มผลขาดทุนและความเสียหายแก่ประเทศชาติโดยส่วนรวม จนถึงทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลยังต้องทยอยใช้หนี้ที่ติดค้างจากโครงการเพื่อไทยคิด คิดใหญ่สมัยจำนำข้าวอีก สองแสน กว่าล้านบาททุกๆปีนะครับปีหนึ่งตกประมาณ สองถึงสาม หมื่นล้านบาทด้วยกัน เพราะฉะนั้นในสังคมไทยควรจะต้องเรียนรู้ครับ และก็ยกให้เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าให้มีโครงการทุจริตโกงกินสร้างความเสียหายแก่ประเทศชาติเช่นนี้อีกเป็นอันขาดนะครับ